สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคน โอ้ย ว่ามันสิบ่มาบัดมาอีกแล้ว ฝน
กระยามัน
Rainy
นี่หามันอัน โลดเจ้าของมันหลัง
rainy rainy
มันไหลเลยไหลลงมาเลยค่ะ
พากันมั่นใจว่าฝนสิมาบ่ฮอดว่าซั่น <laughs> มาอยู่แต่มากระปิดกระปอยว่าซั่น
มันบ่ค่อย
ปิดกระปล่อยแรงซะด้วย
กระปิดกระปอยแรงซะด้วยได้แดดออกเลย
มันบ่ได้แห้งดอกมันซ้ำนี่แหละ
เพิ่นก็เตือนอยู่ พยากรณ์อากาศอยู่แต่ว่าเขาภาคอีสานหลายกว่าลาวเนาะลาวนี่บ่ค่อยเข้าว่าซะ บ่คืองวดก่อน ก็เลยพากันลุย
ทางได้เพิ่น
ปกติสิเอาข้าวสางจนเต็มปีนี้บัด บ่ได้เอาข้าวสางเต็ม ข้าวเจ้าบัดเกี่ยวก่อน
มันก็มาแต่อย่า
กินอะไรกินอะไร
ฮะ
ตกแล้วลูกตกแล้ว
จริง ตกลงหาลงซ้ำได้
คอยบอกว่าอัน กล้องไว้อยู่นอกเด้อข้าวเจ้าเพิ่นไปกล้องอยู่ใน
จริง
เฮ้ยมันคือเบิดเลยของตัว
เบิดแล้ว
ฮะเบิดฮะ ป้าบ้ายบ่
มื้อนี้มี น้องๆนุ่งๆมาซอย
กินน้ำนู่นน่ะ
บ่จะกินน้ำ
มาทั้งลูกทั้งหลานผู้เต็มเถียง
โอ้ย เดี๋ยวกินน้ำพ่น
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
เอา
สวัสดีป้าลุงก่อน
อยากกินน้ำง่ายปากขึ้นแล้ว สิงหาสวัสดีครับก่อนครับ
นี่ สวัสดีก่อนก่อน
นะเอาไปเห็นกล้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่เห็นกล้องเบิดหา
บ่เบิด บ่ของป้ามีแต่เปิดกล้องหน้าใส่
ดีป้าครู
สบายดีป้าลุงป้าคู่เลย ไปเข้าโรงเรียนแล้วติดป้าคู่เลย
อย่าไปเล่นน้ำได้หนู
จีอยากกินน้ำ
สวัสดีค่ะทุกค
เห็นฝนตกลงมาไปอยากน้ำคนโอ้ย
น
สบายดีค่ะกินมะขามค่ะ
ลูกกูไข่แน่
กินส้ม
กินส้มค่ะ กินส้ม
บัส happy บ่บัสมื้อนี้ happy today
แต่
ฮะ happy today
Happy birthday
ปาก ปากมัน
อย่าขึ้นอย่าลงนะนะหามจังหน่อยกระตกดอก
จะเป็นขี้
อีหล่าเอ้ยกินสมน้ำอีกเลย
ไก่เป็นขี้ไก่
อย่าเหยียบนมนะ ของกินน่ะ
จะกิน
อย่าไปกินของนอกได้โน่ไปเก็บกระเป๋า
บอกร้องเพลงอีกแล้ว
แล้วหับเราเพลงอีกแล้ว
ยา ข้าโคติดใส่ยา
น่ะ
ยาดีใส่ยา
ติ้วไปนะนะ ติ้วแบบสิงอะนะ
ใส่ยา
ว่าสั้น
ใส่ยาตัว
ว่า
สิง
น้ำหนึ่งนะ
ตกลงหา
บอสเนี่ยจะพูดอะไร หมอนี่ก็นับ
ไก่
อังกฤษวันที่ที่หาย
ไก่ยา ไก่ยา
ม.1เนี่ยนะ
เอาไผสิกินหยังมาส่งกินเด้อ ความน้ำฮ้อนความน้ำอันนี้
เออกระเถิดอยู่เว้ย
เออเขามาสอบกุลบาลเนี่ยจะให้นับหนึ่งสองสาม
อันนี้
นับดูนับเป็นภาษาอังกฤษดูน้องสิงห์ one
1, 2,
one
นับหนึ่งสองสามนะหัวแอก
3, 4, 5, 6,
ไอ้ทิ้งแล้ว
7, 8,
ปูนเสียงน้องบอสนะคือพลังเนี่ยเช่เวิง
8, 9,
ฟัง เอานับแข่งกันกับน้องมอสเอา
10.
นายเทศเลยอีหยัง
อันนี้อะไรอะฮะโอวัลติน อยากกินบ้าง
ช็อกช็อกโกแลตด้วยลูกช็อกโกแลต
โอ้ นับก่อนนับก่อน
ช็อกโกแลตบอกด้วยลูก
1
บอส
2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10มา
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
10ได้อีหยัง
2 3 10เป็น 6 1
อ้าว10
เอามาบักละแม่จะกินวันทูที่
1 2
หน้าป้าแนนฝน
กินโอ
3
ตก
วัลตินก่อนอ่ะ
4 5 6 7 8 9 10 เอา
ตก แต่ว่าฝน มาตาก
8
เทศเลยอีหยังลูกบัดนี้
8 อีเละ บ่ฮู้
บ่ฮู้
ต้องนับ 1
อ่าพังน้องบอสนับ บอส ten เลยอีหยังลูก ten เลยอีหยัง
อีตาเบน
เออ นับอีกนับให้สิงพังเร็ว
บอบอบอน้องสิจะ
นี่น่ะน้องหับให้พังเลย
บอน้องสิจะนับเองหนึ่งรู้สิ่งบอกหนึ่ง
เออพูดเฮ้ยสิ
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11
นับได้แต่10น่ะ
โอ้10เร็วเลยก็11 12
อืม
13 14
ถูก บอส
15 16 17 18 19
เป็นไงที่กล้วยท้องโตปีนี้
เศร้าเศร้า
กล้วยน้อยแล้ว
เศร้าใส่อูสี่อูเศร้า
กล้วยของลูกอีกแหละ เออ
เศร้าเอ็ด
โอ้กล้วยพ่อใหญ่เอา
21
ฝรั่งก็ได้ซองพ่อใหญ่ก็ได้ซอง
เศร้าสอง
มาป้าแพงนะมา
เศร้าสาม
23
มาแพง
เศร้าสาม
มันหอมอยู่วะมันยังหอมอยู่ปะตัว
เศร้าสี่
ผุนเอ้ยนับภาษาน่ะเพิ่นก็เป็นเฮ้ย
ป้าล้านมัน
25
เศร้าหก
ป้าล้านมันไปคือใหญ่
26
เศร้าเจ็ด
27
เศร้าแปด
ล้านมันไผสุอันนี้คือมันใหญ่แท้
เศร้าเก้า
โอ้ยหมุนเข้ามายังอ่ะนะ
30
เออ30น่ะเห็นบ่
หอม
31
บ่มีกลิ่นได้บ่
32
มึงดูไงนับกว่าฮอดสิงสิงน่ะฮอดแต่15
3
มันหอม
3
คันเล็กน้อยจะจอยมันบ่หอมไหม
3 4
สี่
35
สามห้า
36
คือบ่กิ้วเนี่ยบ่อยากหอมเลยนะ
เอ อเปลี่ยน
36
มันเนื้อบ่พูด
36แล้วสามยัง
37
อืม
38
เนอะ
หอมก็กิน
39
น้อยกินบ่แห้ง
อืม
40
น่า40 น่า41แล้ว
เอ็ด 42
โอ้
43
ได้จริงหนักเป็นเลย
44
โอ้
45
โอ้
เออฟังเบิ่ง
ทำไมเป็นอย่างนี้ด้วยสิ่งที่ชอบ 47
โอ้ โอ้มึงดูทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ชอบคนละ
46
นั่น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 ควัน
ก่อนก่อน
ควันใส่เพิ่น
49
49
49
49เลยยังลูก
ว่าย่านหนักทำไมเป็นอย่างนี้
50
50ป้าเมาฮอด50เลยหายังลูกวะนี่
51
อ่ะ
อุ้ยหนักเป็นหาเอ็ดเลย
52
ฮะ
53
<laughs>
54 55
โอ้ยคือหนักเป็นว่ะ
56
อุ้ย
อืม
บักพริกขี้หนูตัวนี่
57
บ่ทันไปเฮียนบ่มีไผพาเว้า
58 59
มันหลักหนับมึงไปได้ปะ
50
60ต่อลูก
ก็โห
60
เออ
16
6เอ็ด
อย่าเพิ่ง
ไป
1
61
2
สับสน
63
น้องบนหักอีก
64
เออ
65 66
โอ้
เออ
67
โอ้
68
เลขออกยังวะ
พูดพูด
69
เออ69
เอา
อ้าวอ้าว
70
เออ70
หมอหลงหมอหลงเอาหมอ
เออ
เจ็ดยังวะนี่
ผู้ลังคนเรื่องโต๊ะ
71
71
ผมเป็นเฮ้ย
72
เรื่องโต๊ะผมเป็นไปอยู่กับสาว
73
นี่อย่างเนาะ
ปบแหละนับได้แต่10ปบเลย
เอาผมเออ
74
ไม่ชอบไม่ชอบ
อย่าไปทำน้ำมันลุงนะน่ะ
อย่างนี้
76
โอ้ย
76
รับ
77
งอนนะ
เจ็ดยังเหรอ
ไม่ชอบ
78
78
79 1 8 9
79 เอ้า79เลยยังลูก
โอ๊ย
79
แปดยังมานี่
บางครั้งไปเฮียนน่ะมันเป็น
80
แพง
เออ80
แพง มึงไปเบิ่งเนี่ยนับบ่ได้มึงไปเบิ่ง
81
ป้า FC ไปเบิ่ง
82
ไม่ชอบ หนับบ่ได้
ไม่ชอบนับว่าได้ไปง้องอนอยู่ต้นเสาบ่น่ะ
ว่าเป็นอะไรคุณวะ
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
เอา
ว้ายนับว่าได้ง้องอนเลยพู
โอ้ยร้านข่อย
มาพี่มาพี่
มาเด้อมาเด้อ
2
มาเด้อบักหามเก่งคือกันฮอด10 แล้ว
3
เออน้ำมากับเก่าเฮียนเนี่ย
น้องซิงก็ฮอด 10เลยได้ลูก
84
ก็เอื้อย84แหละ
85
85
86 87
ได้จังหนับเป็นภาษาอังกฤษก็ฮอดร้อยภาษาอันนี้ก็ฮอดร้อยอีกประจัก
89
89
ยังวะเนี่ย
แต่ว่า
90
อย่าบอก ว่ามันเนี่ย
91
มันเห็ดพ่อเองมัน
หมอคิดเอง
92
ออกวะเนี่ย
93
โอ้
94 95
เออ
96 97
โอ้
98 99
เออ
ร้อย
ร้อย <laughs> ว้าย่อย
ลอย เก่งเก่งเก่งคือเก่งนะถ้าหลักหนับเพิ่งมาได้
นับภาษาอังกฤษดูบัดนี้
ก็
one hot 100 ดู
ไปลอยมันน้องก็นับมันนี่มั้งนี่แต่ละมือ
101
101
Hot 101.
ตัวรักไปแล้วเป็นร้านก็ได้
อืม
แสดงละครเก่งแสดงเก่งๆเนี่ยนะ
One, two,
งอน
three,
โหนับภาษาอังกฤษอีกแล้ว
น้อยจ้ะ four, five,
เสียงมาพังน้องนับนี่
six,
ไม่นะ ไม่ชอบ
seven,
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
eight,
สิงหนับไปนำบ่ได้อะ
nine, 10, 11,
11
โอ้ยเนาะอันนักจ้องอู่ให้ลูกนอนนะแม่ขึ้นไปนอนเองเนาะ
11, 12,
เบิ่งแหน่
12
13,
ลังเอออัน
13,
แพง จ้องอู่ให้บักดิวเด้อว่าแม่ขึ้นไปนอนปลุก
14, 15, 16, 17, 18, เอา 11
ลูลงมา
อ่าอีหยังอ่ะนะ 18 บัดสิเอามา 11
หนับหอนเลาะอีเสือ
ลูกคอยไปใช้แต่สู้ด้วย
12,
หืม
ขับลูกขี่แตก
13, 14, 15,
ป้าเซ่เลยเด้อ
16, 17,
นอนมันจะเป็นเวียดแล้วพวก
18, 19, 20,
จะคือเวียน ไม่ใส่กรุ๊ปแหงคือ
21,
เวียดขายของ
22, 23,
น้องสิ
24,
ง น้องสิงกับป้าเฮียนน่ะฮอด10บ่ลูกบ่
25, 26,
ฮอดใช้ซะ
27, 28,
อ๋อ
29,
ฮอด100
ฮอด 10จะฮอดร้อยแล้วหมอ
คือหมูเว้ย
อยากฮอดร้อยคือหมู่บ่
ลูกน้องแม่จ่อยเอ้ยลูกน้องแม่จ่อยแล้วนั่นน่ะ
30,
มานับให้ป้าลุงพังดูฮอดร้อยนะเร็ว
31, 32, 33,
เด้มันเศร้าแล้ว
34,
แห้งเด้
35, 36, 37, 38, 39, 40,
ๆอืม
41,
ป้าบ่จักว่าถือคือพิษพอป้าบ่เป็น
42, 43, 44, 45, 46,
ละ พักผ่อนแน่
47,
พี่ลึก
48,
พักผ่อนแน่
ว่าเสียง
49,
I'm sorry น่ะ
15,
บอกคุณ
15
ของฟิว
51,
ของบิว
53,
52 53
54,
อ่าเด้อบัดนี้นับให้ป้า
มา
ให้ผู้เด้อให้สาวลำพังเด้อแม่สิปิดคลิปก่อน
5, 56,
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายด
57.
ี